สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง SN อีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่เราเคยทำให้ทุกคนดูว่าเนี่ยมีตัวละครใหม่กำลังจะเข้ามาใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาทำการแปลบทสนทนา ทั้งหมดให้ทุกคนฟังนะ แต่ว่า เนื่องจากเราถนัดเป็นแบบว่า recap มากกว่าเพราะว่าเราจะได้ทำแบบ ทำไปด้วยดูซับไปด้วย แล้วก็ดูสภาพแวดล้อมของวิดีโอว่าเขาต้องการสื่ออะไรให้เราเห็นบ้างเนาะ เห็นที่อยู่ที่หน้าจอนี้ไหมเอ่ย Chapter 1 Bitter Days นะคะ ก็จะเป็นบทที่ 1 ส่วนคำว่า bitter เนี่ย ความหมายของมันก็คือ ขมขื่นดุเดือดเจ็บช้ำปวดแสบนะคะ ซึ่งในที่นี้เราขอแปลเป็น บทที่ 1 ช่วงเวลาที่ขมขื่นละกัน ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเหมือนเป็นแกนหลักใหญ่ๆของภาษาอังกฤษอะนะ แต่ว่าถ้าจะให้เรียกจริงๆอะภาษาอังกฤษมันก็มีแยกประเภทเข้าไปอีกนะทุกคน อย่างแบบศัพท์ช่าง ศัพท์ ที่เกี่ยวกับวิศวกร ศัพท์แพทย์อะไรพวกนี้คือหมวดหมู่มันเยอะมาก แล้วก็ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเข้าถึงแต่ละอาชีพมันก็จะเป็นเหมือนคนละแบบ มันจะเป็นคนละแนวกันอะอย่างสมมุติถ้าเป็นภาษาแพทย์อะเขาจะพวกเรียกพวกระบบประสาทอะเขาจะไม่แปลเป็นภาษาไทยนะ บางคนเขาก็จะเรียกแบบทับศัพท์ไปเลย เพราะว่าแบบบางคนเขาใช้สอบอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ไง ทำไมเราถึงหยิบเรื่องนี้มาพูดให้ทาย ติ๊กตอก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  เฉลย ก็เพราะว่าขึ้นชื่อว่านักจิตวิทยา กับ คนป่วย ศัพท์ของเขามันก็จะเป็นแนวแพทย์อยู่ประมาณนึงเหมือนกัน แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แพทย์จ๋ามากยังพอได้อยู่ แต่ว่าศัพท์บางตัวที่มันยากๆอ่ะ มันก็จะไม่มีคำแปลนะ แบบมันจะเป็นคำแปลภาษาไทยที่แบบแปลเป็นไทยเป็นไทยยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะทุกคน เนื้อหาที่เรากำลังจะโชว์ต่อไปนี้เป็นแค่เนื้อหาในเกมเท่านั้นนะ ห้ามลอกเลียนแบบเอานะทุกคน เดี๋ยวเราจะโชว์แล้วนะ มันไม่ใช่วิดีโอแต่มันเป็นภาพ เราจะทำการอธิบายแต่จะไม่อธิบายลงลึกมากนะ เพราะว่าแบบมันเป็นฉากที่ค่อนข้างหวาดเสียวอยู่ประมาณนึง เราจะแปลแค่ซับข้างล่างก็แล้วกันนะ ฉากนี้โอเค ไปกันเลย 3 2 1 ฟิว เห็นคำที่เราวงไว้ไหมเอ่ย facial นะคะ ซึ่งในที่นี้มันไม่ได้มาเดี่ยวๆนะ มันมาคู่กับว่าคำว่า muscle แต่ทำไมเราวงคำว่า facial คำเดียว เพราะว่าคำว่า muscle เนี่ยมันแปลว่ากล้ามเนื้อใช่ไหม แต่ว่า facial เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะมาสอนทริคในการหาในการดูให้ทุกคนดูนะ คำว่า facial เอาจริงๆทุกคน เปิดมาเป็นหน้าตัวละครแบบนี้ แล้วคำว่า facial เนี่ยเอาจริงๆหน้าตามันก็คุ้นๆใช่ไหม ให้ทายคำว่า facial มันมีรากศัพท์มาจากคำว่าอะไร เฉลยจ้า มันมาจากคำว่า face นั่นเอง face ที่แปลว่าหน้านั่นแหละค่ะทุกคน แต่เขาทำการเติม ial เข้าไปทำให้มันกลายเป็นคำว่ามันเป็นนาม จากตรงนี้ก็เลยกลายเป็นคำว่ากล้ามเนื้อใบหน้านะคะทุกคน เราทำการพากย์เฉยๆเนี่ยประโยคนี้ก็จะเป็นเพียงแค่คำว่า กล้ามเนื้อใบหน้าและการแสดงออก เห็นไหม คำแปลที่แปลออกมาได้มันสั้นนิดเดียวเลยนะ แต่หลักการดูมันเยอะมาก จากนี้จะขอทำการแปลแล้วก็พากย์อย่างเดียวนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเครียดกันจนเกินไปเนาะ เข้ามาฟังไอ้นี่ตัวละครเดี๋ยวจะพาเครียดกันซะก่อน โอเค ไปกันเลยจ้า นั่นทั้งหมดแสดงให้เห็นแล้วว่า ความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณผูกพันกันอยู่ เข็มไฟฟ้าพวกนี้ไม่ได้จะทรมานเธอหรอกนะ พวกเขาก็แค่ยังไม่พบวิธีที่ได้ผลกับเธอก็เท่านั้นเอง บทที่2หลบหนี เอาเขามาอยู่ด้วยเป็นทางเลือกเดียว เอดา เสียงอันเศร้าโศกและลึกลับเอ่ยขึ้นเบาๆ บาดแผลจากอดีตทำให้เขาเสียตัวตนไป แต่จากวันนี้ไป การรักษาของฉันจะทำให้ดีขึ้นเอง บทที่3ต้องการการตอบสนองของเธอ ผมรู้ว่าเธอพยายามทำให้เราดีขึ้น แถมยังอยู่ในช่วงพักฟื้นตัวอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นการรักษาของเธอก็ช่วยได้น้อยลงเรื่อยๆ การทดลองด้วยวิธีสะกดจิตให้ผลได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ตอนนี้มันเริ่มจะไม่ได้ผลแล้ว ชิ้นส่วนความทรงจำที่กระจัดกระจายทำให้กลัวจนต้องลืมตาตื่นในยามค่ำคืน แล้วถ้าเป็นแบบนี้ ผมจะต่างอะไรกับศพล่ะ หัวใจของเธอ มันช่างเปล่งประกายแล้วก็อบอุ่น ผมจะรอคุณอยู่ที่คฤหาสน์คุณหมอเมสเมอร์ จะรับของขวัญนี่ไว้หรือเปล่า ค่าตอบแทนของผมเมื่อคุณมาถึง เรากำลังจะไปที่อื่นกัน เอมิล สถานที่ใหม่ที่ไหนสักแห่ง ที่ที่เธอจะสามารถหาตัวตนของตัวเองจนเจอ เราจะไปไหนกันเหรอ สวรรค์ไงล่ะ โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกยังไงบ้างคะกับคู่รักคู่นี้ที่กำลังจะเข้ามาในคฤหาสน์คะทุกคน ตอนแรกที่เราฟังประวัติคู่นี้เราก็ว่ามันแอบหน่วงๆเหมือนกันนะ แต่ทำไมพอมาพากย์แล้วนิดนึงเริ่มรู้สึกว่าเราชอบคู่นี้เหมือนกันแฮะ แต่ยังไม่ได้รู้ skill เขานะ ตอนแรกอะที่เราแนะนำว่าแบบมีข่าวว่าเนี่ยตัวละคร2ตัวใหม่กำลังจะเข้ามานะ เราแซวนักจิตวิทยาสาวคนนี้ไปเยอะมากเลยนะ แต่พอพากย์แล้วเรากลับรู้สึกเราอินมากเลยนะ ชอบอะชอบความจิตของนางยังไงพิกลสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน